10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
เร็ว อะไรอ่ะ24แล้วอ่ะ24แล้ว แล้วอะไร24แล้วอะไรอีก
No.
No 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 ก็หล่นเลย <laughs> no no ใช่ไหม no no ก็หล่นเลย
ดิ้งดิ้ง
เต็งเต็งก็หล่นเหมือนกัน
ดิ้งดอง
ติ้งตองก็หล่น ไปแล้วไอแล้ว อ้าวนับใหม่
1 2 3 4 5 6 7 1 2 13 40 1 2 3 4 5
อ่ะหวยออกเลขอะไรเร็วบอกป้าป้าบอก พ่อพ่อบอกแม่แม่ให้ร่ำรวยเร็ว
พ่อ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  พ่อพ่อแม่แม่
พ่อพ่อแม่แม่ให้ร่ำรวยพ่อพ่อแม่แม่พ่อแม่แม่พ่อแม่แม่ เร็ว อ่ะหวยออกเลขอะไร
แม่
จะเอาของเล่นไหม เอออ่ะบอกมา
1 1 1 2 2 2
นั่นมันเบอร์โทรเอาไหมบอกไหม
1 1 1 2 2 2
<laughs> นั่นมันเบอร์โทร
ดู ดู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